สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราไปที่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบกันบ้างนะคะ คุณหวังข่ายค่ะ ในตอนนี้ก็ยังคงเล่นเป็นพระเอกอยู่นะคะ เขามีอายุนะเข้าสู่วัย สี่สิบสอง ปีแล้ว แต่ว่าคุณหวังข่ายนะคะ เธอเขาก็ยังโสดอยู่แล้วก็ไม่มีลูกด้วยนะคะ คุณหวังข่ายนี้เป็นพระเอกแบบเนียบๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ดูท่าทางเขาก็จะเป็นในแบบผู้ที่ที่ชอบความสมบูรณ์แบบเนาะดูแล้วเขาเป็น perfectionist เออเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยแอดวานคิดว่าไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแล้วนะ ตั้งแต่ที่เขาอายุประมาณสามสิบหกมามาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะลดงานในวงการบันเทิงลงนะคะ เพราะตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องไปช่วยเหลือเอ่อไปรับหน้าที่เนาะมีธุรกิจของทางครอบครัวอยู่ด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ได้เห็นคุณหวังข่ายนะคะ แสดงในซีรีส์ที่มีเนื้อหาสาระเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เน้นไปในแนวของนักธุรกิจซะมากกว่านะคะในบทบาท ซึ่งพวกเราก็จะได้เห็นคุณหวังข่ายจริงๆแล้ว ปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราก็จะได้ดูประมาณนั้นนะคะ หรือไม่ก็สองปีก็หนึ่งเรื่องก็อย่างที่บอกว่าคุณหวังข่ายเขาแบบต้องเลือกบทที่ที่ชอบจริงๆถึงจะเล่นแล้วนะคะ เพราะเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แล้วว่าเขาจะค่อยๆเอ่อก้าวถอยออกจากวงการบันเทิงนั่นเองนะคะ แต่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ถามว่าเขาเคยมีข่าวลืออะไรกับใครไหมนะคะ คุณหวังข่ายเคยมีข่าวลือครั้งเดียวเนาะกับนักแสดงสาวนางเอกสาวสวยนะคะ คุณหลิวเทานั่นเอง แต่ว่ามันเป็นเรื่องนานมาแล้วนะคะ แล้วก็กาลเวลาก็พิสูจน์ว่าพวกเขาก็ไม่ได้เป็นคู่รักกันนะคะ พวกเขาเป็นเป็นเพื่อนกัน เออ เป็นเพื่อนที่เรียกได้ว่าถ้านักข่าวมีเรื่องอะไรก็ถ้าหาคุณหวังข่ายไม่เจอก็มักจะไปสัมภาษณ์หรือไม่ก็ติดต่อคุณหลิวเทาไป เออ คุณหวังข่ายอยู่ไหมอะไรอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็เห็นในแวดวงบันเทิงจีนคนเราก็เป็นเพื่อนกันได้เนาะถึงแม้ว่าจะคนละเพศก็ตามนะ เพศหญิงเพศชายสามารถจะเป็นเพื่อนกันได้ในวงการบันเทิงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เรามาดูกันนะคะว่าเนื้อข่าวของทางโซฮูนะคะ เขียนถึงคุณหวังข่ายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก็เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ผู้คนต่างก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณหวังข่ายนะ ทำไมตอนนี้เขาถึงไม่แบบค่อยมีผลงานอะไรออกมาเลยนะคะ ละครเรื่องล่าสุดของเขานั้นเรียกได้ว่าหาดูได้ยากบนแพลตฟอร์มออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ชื่อของเขาแทบจะไม่ปรากฏใน Hot Search หรือว่าการค้นหาแบบยอดนิยมเลยค่ะ ในวัย สี่สิบสอง ปีของเขา เขาก็ยังโสดอยู่แล้วก็ไม่มีลูกด้วยนะคะ บางคน บางคนโสดแต่มีลูกนะเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม ดังนั้นเวลาที่เขียนเห็นนักข่าวเขาเขียนข่าวเขาจะเขียนว่าเออโสดแล้วก็ไม่มีลูกนะคะ ทำให้เกิดการคาดเดาว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับคุณหวังข่ายในตอนนี้หรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การตัดสินสถานะของนักแสดงเนี่ยมันก็ไม่ควรจะขึ้นอยู่กับว่าจะต้องเป็นข่าวดังอะไรอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า เพราะว่านักแสดงแบบที่เขารุ่นใหญ่ๆไฟกระพริบแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยนะคะวัยนิ่งๆอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเป็นข่าวเช้า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบนวงการบันเทิงมันจะมีแต่ข่าวเช้าข่าวซุบซิบนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคุณหวังข่ายเองเขาเป็นคนแบบไม่ชอบเปิดเผยตัวเอาง่ายๆนะคะ ชีวิตจริงบางคนนี่ชอบแบ่งปันนะเรื่องราวชีวิตวันนี้ไปทำอะไรมาโน่นนี่บน WeChat Moment หรือไม่ก็บนเว่ยป๋อแต่ว่าคุณหวังข่ายไม่ใช่คนที่แบบติดโซเชียลมีเดียเพื่อนๆเขาเป็นประเภทชอบทำงานแบบเงียบๆนะคะ ดังนั้นแล้วก็ไม่ได้ค่อยเห็นเขาอัพเว่ยป๋อสักเท่าไหร่ แล้วก็บางทีพวกเราเนาะถ้าคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยค่ะเพิ่งเข้ามากำแพงเมืองจีนอาจจะแบบใครอะหวังข่ายใครอะเอออาจจะแบบนึกไม่ออกด้วยซ้ำไป รู้จักแต่ชุยข่ายนะไม่รู้จักหวังข่าย เพราะว่าคุณหวังข่ายเขาเป็นพระเอกยอดนิยมมันผ่านช่วงรุ่งเรืองสุดๆของเขามาแล้วนั่นเอง ในตอนนี้ซีรีส์ที่เขาเล่นเนาะก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบมีไหวมีพริบมีการชิงไหวชิงพริบในเรื่องของการทำธุรกิจซะมากกว่านะคะ แล้วก็อย่างแต่ก่อนนี้นะคะ ตอนที่เขาทำงานเขาเรียกว่าทำงานเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยค่ะ ตอนนั้นคุณหวังข่ายนั้นมีงานประจำอยู่นะคะทำทำงานอยู่ที่ร้านหนังสือซินหัวนั่นเองนะคะ แต่ว่าพอเข้าวงการแล้วเนี่ยเขาก็ต้องลาออกเลยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าแฟนๆละครเขาไปโนไปที่ร้านนี้เต็มไปหมดเลยนะคะทำให้เขาก็ต้องลาออกจากงานประจำที่นี่แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ที่ปักกิ่งอย่างเงียบๆเลยนะคะ แล้วก็ในช่วงที่เขายังเป็นแบบเด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ต้องดิ้นรนนะหาเรียนหาเงินเรียนนั่นเองค่ะ แล้วก็ในที่สุดแล้วนะคะ เขาก็ไม่ยอมบอกพ่อแม่ไงว่าเขานั้นจะเรียนทางสายการแสดงนะคะ เขาไม่ได้ยอมบอกดังนั้นเขาก็เลยต้องดิ้นรนหาเงินเรียนเองเพื่อนๆค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ในที่สุดแล้วคุณพ่อคุณแม่มารู้ทีหลังเนาะ คุณหวังข่ายคือเขาเป็นผู้ที่สารภาพบอกคุณพ่อคุณแม่เองนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นว่าลูกชายชอบสายนี้อ่ะอยากเรียนใช่ไหมเห็นถึงความเพียรพยายามแล้วก็ความกล้าหาญที่จะละทิ้งทุกอย่างทุกทางเลือกที่มีแล้วมาอยากเรียนที่สถาบันการละครกลางก็คือที่ปักกิ่งนะคะ ก็อ่ะพ่อแม่อนุญาตก็เลยทำให้เขาได้เรียนนั่นเองค่ะนี้เมื่อพูดถึงนะคะการเลือกบทบาทนะนักแสดงหลายคนอาจคิดได้ว่าเออเอาแค่เล่นก็พอได้แล้ว แต่ว่าหวังข่ายนั้นนะคะแตกต่างออกไปค่ะ บทบาทนะคะก่อนหน้านี้ของเขาในบทเฉินเจียหมิงนะคะใน Ugly Woody ค่ะ สะท้อนเอกลักษณ์นะคะของเฉินเจียหมิงผู้เปลี่ยนไปด้วยความอ่อนหวานอ่อนโยนอย่างชัดเจนเลย แม้ว่าบทบาทแบบแผนเช่นนี้ควรจะทำให้เขาประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะคะ แต่ว่าเขากลับยังไม่พอใจค่ะเพื่อนๆก็บอกแล้วเขาผ่านจุดที่มันแบบโอ้โหเจริญรุ่งเรืองสุดๆมาแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังรู้สึกแบบเออไม่พอใจ พอเขาต้องแบบมาได้ข้อเสนอมากมายเลยนะคะ แล้วก็บทมีความคล้ายคลึงกันทั้งหมดกับเรื่องที่เขาแบบประสบความสำเร็จเนี่ยทำให้หวังข่ายตัดสินใจปฏิเสธไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คือเขาก็พบว่าตัวเองไม่สามารถที่จะที่จะรับแต่บทซ้ำๆบทเดิมๆได้ แต่ว่าผู้สร้างผู้จัด investor เขาก็อยากจะให้เล่นบทเดิมๆ เพราะว่ามันประสบความสำเร็จมาแล้วแต่ความคิดของคุณหวังข่ายคือเขาอยากจะได้บทใหม่ๆบ้าง เขาอยากเผชิญหน้ากับบทบาทใหม่ๆนะคะ ก็เลยทำให้ในช่วงที่เขาแบบโด่งดังอยู่เนาะเป็นพระเอกเอ่อแบบคิวฮอตคิวทอง เขาก็ได้รับการประนีประนอมจากจาก investor แหละเพื่อนๆ แต่แล้วพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนาะเขาเลือกมากยิ่งขึ้นไง ดังนั้นพอเลือกมากยิ่งขึ้นมันก็รอมากกว่า มันต้องใช้เวลาในการแบบเออที่จะศึกษาบทในการที่จะยอมโอเคในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าทุกบทบาทที่เขาเล่นเขาบอกว่าเขาทุ่มเทให้กับแต่ละบทบาทที่เขารับเล่นเนี่ยเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็เหมือนกับถ้าเพื่อนๆจำย้อนกลับไปอีกเนาะคุณจางอี้นะคะซึ่งก็เป็นพระเอกอาวุโสของจีนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็เริ่มมาจากการเป็นนักแสดงสมทบแล้วเขาก็มักจะปฏิเสธที่จะทำซ้ำตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นนักแสดงสมทบแล้วกับบทที่แบบเหมือนกันเดิมๆอะไรเงี้ยเขาไม่เล่นนะคะคุณจางอี้จนกระทั่งเขาได้กลายมาเป็นแบบเออพระเอกตัวเอกในที่สุดนั่นเอง <laughs> แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเขาได้รับในรางวัลด้วยนะนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะนั่นก็คือคุณจางอี้ซึ่งเป็นอดีตพระเอกเก่าของจีนไปแล้วนะคะซึ่งจะบอกเอ่อที่เล่าเรื่องคุณจางอี้ก็เพราะว่าคุณหวังข่ายก็อยู่ในใน เขาเรียกว่าอยู่ใน category นั้นก็คือชอบอะไรที่ไม่อยากจะทำซ้ำนั่นเองนะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองในบทบาทใหม่ๆที่ได้รับนั่นเองค่ะเมื่อพูดถึงนะคะการพลิกผันของหวังข่ายก็ต้องพูดถึงผู้กำกับกงเซิงนะคะคุณหวังข่ายฝ่าฟันช่วงเวลาที่ยากลำบากโดยที่แบบเคยไม่มีบทบาทใดๆเลยนะคะไม่มีซีรีส์ออกมาปรากฏสู่สายตาประชาชนเลยช่วงหนึ่งท้ายที่สุดแล้วคุณกงเซิงคือผู้กำกับที่มอบโอกาสสำคัญให้กับเขานะคะใน All Quiet in Beijing ค่ะซึ่งในเวลานั้นนะคะทีมงานประกอบด้วยนักแสดงมากฝีมืออย่างคุณหลิวเย่แล้วก็เหลียวฟ่านนะคะแล้วก็หวังข่ายเองก็มาร่วมแท็กทีมด้วยก็เปล่งประกายสุดๆเลยนะคะซึ่งก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนั้นประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นกันเลยทีเดียวแต่ว่ามันยังเป็นยุคสมัยที่แบบเอออินเทอร์เน็ตไม่แรงเหมือนสมัยนี้เพื่อนๆก็เลยแบบเออคนคนที่อยู่นอกประเทศจีนอาจจะไม่ค่อยได้รู้ผลงานของเขาสักเท่าไหร่จากนั้นนะคะเอ่อ Nirvana in Fire นะคะซึ่งเป็นซีซั่นที่สองซีซั่นที่หนึ่งคือคุณหูเกอร์แสดงซีซั่นที่สองก็เป็นคุณหวังข่ายนี่แหละค่ะที่เป็นผู้แสดงนะคะเขารับบทเป็นรัชทายาทจิ้งนั่นเองก็เรียกได้ว่าเขาก็มีความเท่ๆในแบบของเขาในจีนโบราณด้วยนะคะแล้วเขาก็ถ่ายทอดตัวละครนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะมีทั้งความเที่ยงธรรมมีทั้งความดื้อรั้นนะคะในแววตาของเขาค่ะก็ทำให้เขาดูเหมือนเป็น องค์ชายจิ้งที่หลุดออกมาจากนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ดังเป็นพลุแตกจากเรื่องนั้นมาด้วยค่ะทีนี้มิตรภาพเนาะต้องพูดถึงนะคะคุณหวังข่ายกับคุณหลิวเทาน่าสนใจเลยค่ะทั้งคู่นั้นสนิทสนมกันมากเลยนะคะระหว่างร่วมละครกันนะ Odd to Joy เพื่อนๆต่อมาก็ปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ด้วยกันนะคะแล้วเขาก็มีเพลงคงเพลงคู่มีเรือต่อแข็งแรงด้วยอะไรด้วยแล้วก็แน่นอนบนแพลตฟอร์มเหวยป๋อเองก็มีการอวยพรวันเกิดเนาะอย่างคุณหลิวเทาก็ได้ส่งคำอวยพรวันเกิดนะคะให้หวังข่ายผ่านทางโซเชียลมีเดียว่าเทียนดับไม่ได้ขอให้เปลวไฟของเขายังคงอยู่ค่ะดูเหมือนว่านะคะหลิวเทาจะส่งข้อความประมาณว่าเอ้ยต้องมีผลงานอีกนะอย่าเพิ่งหายไปไหนนะนะคะอันนี้มันเป็นข้อความอวยพรวันเกิดในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองเพื่อนๆค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะทางคุณหวังข่ายเขาก็ได้มีการประกาศเนาะว่าเขานั้นจะรับเล่นละครน้อยลงมากๆเลยนะคะดังนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนสักเท่าไหร่แล้วก็จำกัดอยู่ในงานแค่ที่เป็นแบบ Official จริงๆเขาถึงจะไปนั่นเองนะคะซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะคะกับนักแสดงรุ่นราวคราวเดียวกันของเขาอย่างคุณหูเกอร์แล้วก็คุณจินตงค่ะยังคง busy นะคะยุ่งยุ่งอยู่ในวงการบันเทิงนี่เองก็คือทั้งสองท่านเหมือนทำงานยังคงทำงานอย่างหนักในวงการบันเทิงแต่ว่าคุณหวังข่ายก็คือแบบไม่แล้วนะคะก็ถอยถอยออกไปจากวงการบันเทิงค่ะแต่ว่าคุณหูเกอร์กับคุณจินตงเขาก็มีมีภรรยาด้วยนะแต่งงานแล้วนะคะอย่างคุณหูเกอร์เนาะก็แต่งงานแล้วก็ทุกคนก็แบบอืมตายแล้วตอนไหนอะไรยังไงนะคะไปรักกันตอนไหนเนาะแต่อย่างไรก็ตามก็มีการเปิดเผยหน้าตาอะไรออกมาแล้วก็มีลูกแล้วด้วยรวดเร็วทันใช้มากเลยนะคะบางคนนะคะเมื่อเห็นว่านี่ผ่านมาอายุ สี่สิบสอง แล้วคุณหวังข่ายยังไม่แต่งงานแล้วก็ยังไม่มีลูกด้วยชาวเน็ตบางคนก็พูดไปถึงว่าเอ๊ะหรือว่าสภาพร่างกายของเขาจะไม่ค่อยดีนะอะไรอย่างนี้เพราะโดยปกติแล้วนะคะเขาเป็นคนที่ผอมไงอืมคุณหวังข่ายแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังผอมอยู่นะคะ <laughs> อย่างไรก็ตามหลายคนก็บอกไม่ใช่หรอกแหมระดับพระเอกเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองมีพุงไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองอ้วนป่ะเออก็ต้องให้มีความผอมเพรียวอยู่ตลอดเวลานะคะอย่างไรก็ตามก็อย่างที่บอกแหละเพื่อนๆคือคุณหวังข่ายเขาตัดสินใจแล้วไงเขาจะแบบลดงานในวงการบันเทิงลงแล้วเขาจะแบบเลือกเล่นละครในบทที่เขาชื่นชอบจริงๆนั่นเองนะคะเอาละค่ะในความเป็นจริงแล้วอุตสาหกรรมการแสดงบันเทิงอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วโดยเฉพาะในเมืองจีนเนาะคลื่นมันก็ลูกใหญ่ๆมาทีก็มาเยอะๆเพราะคนเขาเยอะนะคะความนิยมที่เคยมีถ้าเกิดว่าไม่ได้มีผลงานมาต่อเนื่องมันก็จะเลือนลางลงเรื่อยๆราวกับสายลมแหละเพื่อนๆพัดมาอาจจะเย็นชื่นใจแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบเอื่อยๆไปนะคะมีเพียงผู้ที่หยั่งรากลึกในบทบาทของตนเองเท่านั้นแล้วก็แบบยังคงทำงานอยู่เท่านั้นจึงจะมีผลงานออกมาให้ผู้ชมได้ตัดสินว่าพวกเขามีความประทับใจนะคะกับผลงานที่ออกมาแล้วหรือเปล่า แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณหวังข่ายเองนะคะ เขาก็เคยแบบเรียกได้ว่าถึงจุดสูงสุดแล้ว แล้วก็มีชื่อเสียงที่ที่ยั่งยืนแหละ เขาก็เป็นนักแสดงที่ได้รับแต่บทพระเอกมาโดยตลอดนะเพื่อนๆในชีวิตการแสดงของเขานะคะ ก็ถือได้ว่าแบบเขาก็มีประสบการณ์อันดี แล้วก็มีน้ำอดน้ำทน แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เขารักในช่วงหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำแบบเออสืบทอดเนาะสืบทอดกิจการด้วยอะไรด้วยทำเพื่อครอบครัวเขาด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นลูกชายคนเดียวนะสำหรับคุณหวังข่ายนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ